ปลาทับทิมที่คนไทยบริโภคกันทุกวันนี้มีต้นกำเนิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้ปลานิลที่พอเลี้ยงง่ายอาศัยได้ดีในน้ำกร่อยเนื้อแน่นรสชาติดีมีขนาดใหญ่ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงทรงโปรดให้เครือเจริญโภคภัณฑ์นำปลานิลจิตรลดาไปพัฒนาสายพันธุ์ใหม่โดยเลือกลักษณะเด่นของปลาแต่ละสายพันธุ์ที่ต้องการนำไปผสมพันธุ์กันจนได้ปลาพันธุ์ใหม่ที่มีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ในเชิงพาณิชย์แก่เกษตรกรและได้พระราชทานชื่อปลาใหม่นี้ว่าปลาทับทิมตามลักษณะสีของเกล็ดและตัวปลาที่มีสีแดงอมชมพูนั่นเองด้วยสองมือของพ่อนี้ที่ไม่เคยหยุดทรงงานในการพัฒนาสิ่งต่างๆเพื่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎร